สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ คลิปพิเศษครับ เปิดดวงปังหลังสงกรานต์ ก็จะไม่ได้เป็นการทำนายดวง อะไรละเอียดนักนะครับ เพราะว่า มีเขาเรียกว่าแต่ละเดือนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมว่าหลังสงกรานต์ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนโดยภาพรวมนะครับ อ่ะ สามารถติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยแต่ก่อนติดตามก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ทีนี้เราไปเรื่องสงกรานต์กันก่อนนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยนี้ก็ขอนะอำนวยชัยอวยพรให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับท่านชาวลัคนาราศีพฤษภวันมหาสงกรานต์เนี่ยตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน สิบหกนาฬิกาสี่นาทีสี่สิบแปดวินาทีนะครับ จันทรคติตรงกับวันศุกร์แรมเก้าค่ำเดือนห้าปีเถาะนะเปลี่ยนเป็นปีเถาะแล้วนะครับของไทยเราจะเปลี่ยนตอนขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าอันนี้แรมเก้าค่ำและข้างแรมแล้วนะครับก็เข้าปีเถาะแบบสมบูรณ์ เกณฑ์พิรุณศาสตร์อ่าปีนี้จันทร์เป็นอธิบดีฝนนะบรรดาในฝนตกห้าร้อยหาโควต้าทั้งหมดมีห้าร้อย ตกในจักรวาลสองร้อยตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยห้าสิบ ตกในมหาสมุทรร้อยหาตกโลกมนุษย์ห้าสิบหาเท่านั้นนะก็ดูแล้วก็มีแววนะเพราะว่าอากาศร้อนแดดแรงนะฝนมันก็จะน้อยสักหน่อยแต่กลางปีก็จะกลับมาดีครับนะพอเข้าหน้าฝนก็ถือว่าปกติ นะน้ำไม่ได้มากอะไรเกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีกันปฐวีธาตุดินธาตุน้ำอุดมสมบูรณ์ดีดินกับน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุฝ่ายสุภเคราะห์ อ่าเป็นเขาเรียกว่า เป็นธาตุกุศลธาตุถือว่าดี นะครับ เกณฑ์นาคให้น้ำปีนี้ครับนาคราชให้น้ำสองตัวทำนายว่าฝนกลางปีอุดมคือหลายคนจะสงสัยให้แค่สองตัวมันจะมันจะ ดีได้ยังไง คือสองตัวเนี่ย นึกสภาพนะเขาไม่เกี่ยงกันทำงานไง คือมาทำทำเต็มที่อ่ะ นะถ้ามาสักเก้าตัวเนี่ยเดี๋ยวเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมานะสเปะสปะ สองตัวเนี่ยเน้นๆนะให้น้ำแบบเขาเรียกว่าเต็มโควต้า นะไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะเกินไปถือว่าดีครับนะเกณฑ์ธัญญาหารชื่อลาภะอันนี้ดีแน่นอนข้าวกล้าในนาจะได้สิบส่วนเสียเพียงส่วนเดียวธัญญาหารมังสาหารสมบูรณ์หลายท่านอาจจะ บอกว่าไม่เกี่ยวนะเพราะว่าเราเป็นไม่ได้เป็นเกษตรกรไม่ได้ทำนาเราทำงานบริษัทออฟฟิศอะไรเงี้ยคือภาพรวมเนี่ยคำว่าข้าวกล้าในนาธัญญาหารมังสาหารเนี่ยมันถ้าเปรียบเป็นสมัยนี้ก็คือสภาพเศรษฐกิจนั่นแหละ อ่าก็พูดง่ายว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นเนี่ยเห็นไหมประชาชนทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุขนะวันเถลิงศกตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบหกเมษายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสองนาทียี่สิบสี่วินาทีนะครับ ก็ตรงกับวันอาทิตย์แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนห้าปีเถาะ เถลิงศกเนี่ยคือวันเปลี่ยนจุลศักราช อธิบายนิดนึงนะครับหลายคนเราจะคิดว่าเฮ้ยเราใช้พุทธศักราชมานะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จริงๆไม่ใช่ พุทธศักราชเราเพิ่งนำมาใช้แค่สมัยรัชกาลที่หกเป็นต้นมา ที่ผ่านมาเราใช้จุลศักราช ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาเป็นต้นมาเนี่ยเราใช้จุลศักราช เวลาเราคำนวณดวงชะตานะดูฤกษ์ยามโหรอะไรต่างๆนานาเนี่ยใช้จุลศักราชเป็นตัวตั้งนะครับแต่หลังๆพอเราเปลี่ยนมาใช้พุทธศักราชเราก็ต้องเอาพุทธศักราชมาเปรียบเทียบเป็นจุลศักราชนั่นเองนะครับอย่างพม่าเนี่ยก็ใช้มหาศักราชหรือทางทางชมพูทวีปทางอินเดียเนี่ยก็ใช้มหาศักราชของเราจุลศักราชนะครับมันต่างกันนิดนึงนะครับอ่ะดังนั้นเรื่องรายละเอียดนะครับแต่ให้เข้าใจว่าเออแต่ก่อนเนี่ยจุลศักราชเนี่ยสำคัญนะครับฉะนั้นการเปลี่ยนวันเถลิงศกก็คือเปลี่ยนจุลศักราชเปลี่ยนปีอ่ะเปลี่ยนปีแบบไทยๆแบบเก่านะครับอ่ะนางสงกรานต์นามว่านางกิมิทาเทวีทรงภารัตทัดดอกจงกลนีนะครับหรือเป็นดอกบัวชนิดหนึ่งนะครับอาภรณ์แก้วบุษราคำภักษาหารกล้วยน้ำพระหัตถ์ขวาทรงขันพระหัตถ์ซ้ายทรงพิณเสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงสาเป็นพาหนะนะครับก็ขอบคุณภาพจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ได้นำมาเผยแพร่นะครับแล้วก็ได้นำมาใช้อ่ะความหมายมีหมดนะชุดเครื่องแต่งตัวนะนั่งมาเหนือหลังมหิงสาเป็นพาหนะ สีฟ้าเนี่ยก็คือสีวันศุกร์เพราะว่าอะไรมหาสงกรานต์เป็นวันศุกร์นะพระหัตถ์ขวาถือพระขันแสดงสัญลักษณ์ของปัญญานะพระหัตถ์ซ้ายถือพิณศิลปะความคิดสร้างสรรค์ฉะนั้นรวมกันแล้วมันคือ innovation ครับนวัตกรรมใหม่ใช้ปัญญาและก็ความคิดสร้างสรรค์อ่าฉะนั้นใครที่เป็นสายที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆใครที่เป็นเกี่ยวกับทำงานที่เกี่ยวกับศิลปะไอเดียครีเอทีฟทั้งหลาย creator ทั้งหลายปีนี้มาครับอ่าเนี่ยคือสัญลักษณ์ของนางสงกรานต์นะครับมหิงสาหรือว่าควายหรือว่ากระบือเนี่ยนะก็คือเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์นะการทำทำไร่ทำนาเนี่ยเป็นลักษณะนั้นอย่าไปมองว่าเฮ้ยขี่ขี่ควายมาเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีไม่ใช่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมศิลปินเขาวาดออกมาเนี่ยแม่ตัวดูดูใจดีนะและดูเรียกว่าอวบอ้วนแข็งแรงดูอ้วนแต่ไม่เทอะทะดูแข็งแรงความอุดมสมบูรณ์และความแข็งแรงนะครับอันนี้ถือว่าดี ทีนี้แถมให้นิดนึงนางสงกรานต์เนี่ยนะ หลายคนก็จะสงสัยว่าทำไมเดี๋ยวมีนั่ง มียืน มีหลับตา มีนอนด้วยนะ เออ ก็คือเขาดูที่พระอาทิตย์ย้ายราศี นะ พระอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าราศีเมษ เนี่ย สิบหกนาฬิกาสี่นาทีสี่สิบแปดวินาที คือถ้าเกิดว่าย้ายตอนเช้า นะ พระอาทิตย์วันมหาสงกรานต์เนี่ย พระอาทิตย์ย้ายตอนเช้า นางสงกรานต์ก็จะยืนมา เพราะอะไรเพิ่งตื่น อ่า ตื่น พอตื่นปุ๊บมีกำลังก็จะมี action ฉะนั้น action ก็จะเป็นการยืน พอบ่ายก็คือถ้าพระอาทิตย์ย้ายหลังเที่ยง นะครับ หลังเที่ยงนั่นหมายความว่า ยืนมานานแล้วเริ่มเมื่อย <laughs> ต้องนั่งมา อ่า ก็คือเที่ยงถึงหกโมงเย็นเนี่ยนั่งมา แต่ถ้าพระอาทิตย์ย้ายหลัง สิบแปดนาฬิกา นะครับ จะเริ่ม เป็นไง เอนนอนแล้ว นะ เอนนอน แต่ยังลืมตาอยู่ แต่ถ้านอนหลับตานั่นหมายความว่าพระอาทิตย์จะย้ายหลัง เที่ยงคืนครับ ยี่สิบสี่นาฬิกาถึงถึงเช้าวันใหม่ เป็นลักษณะแบบนี้นะสำหรับนางกิมิทาเทวีปีนี้เป็นไง ก็สี่โมงเย็นใช่ไหม สิบหกนาฬิกาสี่นาทีสี่สิบแปดวินาทีก็นั่งมาลืมตา ก็ดูกลางๆดูสบายๆนะครับ ส่วนเกณฑ์พวกนี้เนี่ยไม่ต้องไปสนใจเยอะนะ เพราะเดี๋ยวคนจะแบบโอ้วันเสาร์วันธงชัยวันพุธวันอาทิตย์บดีนะ วันศุกร์เป็นวันอุบาททั้งอุบาทและโลกาวินาศเนี่ยโอ้โหแสดงว่าวันศุกร์นี่ไม่ควรจะทำอะไรไม่ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นปูมโหร เขาเรียกว่าการละโยกประจำปีในการเปลี่ยนนะครับ ถึงเวลาเนี่ยเวลาอย่างเงี้ยโอ้ยดีทีนี้ดีนะดีทีนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เลิกดีเลิกไม่ดีมันไม่ใช่ อันนี้คือเอาไว้เขาเรียกว่าเป็น วัตถุดิบ ในการคำนวณเลิก ฉะนั้นถ้าท่านจะใช้ เขาเรียกว่าเลิกยามที่เป็นมงคลเนี่ย ก็ควรจะปรึกษาคนที่รู้นะครับอ่าและคนที่รู้อยู่ไหน <laughs> อยู่นี่ <laughs> นะ เพราะ การดูฤกษ์เนี่ยฤกษ์คืออะไร คือพระจันทร์เสวยฤกษ์ นะครับ พระจันทร์โคจรเข้าฤกษ์อะไร แล้วมันมีด้วยนะ วันนั้นวันนี้นะ พระจันทร์เข้าฤกษ์นี้ดี แต่ถ้าเป็นวันอังคารไม่ดี อย่างเงี้ยมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยนะ มันมี เรียกว่าต้องดูฤกษ์ยาม ดูพระจันทร์เข้าสู่ฤกษ์นะ แล้วก็การวาง การวางฤกษ์เนี่ยต้องให้มันถูกโฉลกกับ เจ้าของงาน อ่า ไม่ใช่ไปวาง โหฤกษ์ดีมากเลย แต่มันไปอยู่ในมุมอับมุมเสียของดวงเจ้าของงาน ก็เจ๊งเหมือนกันนะครับ อ่า แต่แต่เรื่องฤกษ์เนี่ยถ้าทำดีเนี่ยก็คือส่งเสริมความเป็นมงคล อย่างชัดเจนนะ สุดยอดของวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ก็คือการคำนวณนะ คำนวณอะไร คำนวณฤกษ์เนี่ยนะครับ ฤกษ์ยามงามดีนะ ถามว่ามันแก้ดวงได้ไหม ก็มีส่วน นะก็มีส่วน นะก็คือพูดง่ายถึงแม้ว่าดวงเราจะดีไม่ดีอย่างไรเนี่ยการทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญในชีวิต ปลูกบ้านอย่างเงี้ยแต่งงานอย่างเงี้ยออกรถยวดยานพาหนะอย่างเงี้ยเปิดร้านอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญเลิกยามสำคัญ นะครับก็ อันนี้เป็นความรู้ที่มาแชร์กันนะครับ อ่ะ ทีนี้แต่ละวัน ท่านที่เกิดชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ละวันเนี่ยนะ ก็นำของมาฝากเดี๋ยวไปวิเคราะห์ดวงให้ใจเย็นๆนะฮะอันนี้เอาเรื่องเขาเรียกว่าความเป็นมงคลก่อนนะครับ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับพระปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาตินะครับเรียกว่าคาถากระทู้เจ็ดแบกนะครับอิระชาคตะระสาเนี่ยท่องสิบห้าจบ นะท่องสิบห้าจบ นะครับ ท่านที่เกิดวันอังคาร คาถาฝนเสน่หาพระปางสายญาติหรือปรางโปรดอสุรินทราหูติหังจโตโรทินัง แปดจบ นะ พุธกลางคืนนะพระนารายณ์เคลื่อนสมุทรนะเออพุธกลางวันโทษทีพุธกลางวันปางอุ้มบาทนะปิสัมละโลปุสัตพุธ นะสิบเจ็ดจบ นะครับสวดไปนะใครเกิดวันพุธก็สิบเจ็ดจบ วันเสาร์ นารายณ์ถอดจักรครับพระปรางนาคปกนะครับโสมานกริธาโตนะครับ พฤหัสอันนี้สิบจบนะโสมานกริธาโตโสมานกริธาโทนะถาโตหรือถาโทก็ได้นะ พฤหัส คนเกิดวันพฤหัสคาถาพระนารายณ์ตรึงไตรภพนะปางสมาธินะเวลา ท่านที่เป็น มีบ้านเนี่ย ท่านจะเอาพระอะไรไว้เป็นพระในบ้านเนี่ยก็ตามวันเกิดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับพระปางสมาธิหลวงพ่อโสธรพระ แก้วมรกตนะพระสัมสัมวิสเทพะนะครับ นี่ของวันพฤหัสสิบเก้าจบโอ้โห อ่าพุธกลางคืนครับคาถานารายณ์พลิกแผ่นดินนะครับปางป่าเลไลนะคะพุทธปันทูธรรมวคะนะครับสิบสองจบครับ คนเกิดวันศุกร์ คาถาพระพุทธเจ้าตวาดหิมพานต์วาโทโนอะมะมะวานะครับอา ยี่สิบเอ็ดจบจัดเต็มนะครับพระอาทิตย์นารายณ์แปลงรูปอวิสุนุสานุสตินะครับ ปางถวายเนตรนะครับวันศุกร์นี้ปาง ลำพึงนะครับ วันอาทิตย์หกจบ แต่ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องคิดมากนะ สวดอิติปิโสนี่แหละเพราะอะไรทุกบทเนี่ยมันมาจากคาถาอิติปิโส นะมันจะมีทั้งหมดห้าสิบหกคำนะเขาเรียกว่ารัตนมาลาเห็นไหมอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูเห็นไหมเนี่ยสวดอิติปิโสก็ได้ นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมด นะกำลังวันทั้งหลายเนี่ยสิบห้า แปด สิบเจ็ด สิบ สิบเก้า สิบสอง ยี่สิบเอ็ด หก รวมกันแล้วถ้าได้กับหนึ่งร้อยแปด เขาถึงได้สวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบไง อ่าสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบถามว่าโอ้โหวันหนึ่งสวดทั้งหนึ่งร้อยแปดสำหรับท่านที่มีเวลาก็อาจจะดีฝึกสมาธิด้วยนะมีกุศลด้วยแต่ถ้าเกิดท่านที่ไม่มีเวลานะ หนึ่งร้อยแปดจบเนี่ย สักเจ็ดวันได้ไหม อ่าแปดวันก็ได้นะแปดวัน นะแล้วก็แบ่งตามนี้เลยวันจันทร์นะสวดอิติปิโสสิบห้าจบวันอังคารสวดแปดจบวันพุธอ่าสวด อะไรวันพุธเนี่ยเบิ้ลไปเลยนะก็คือสิบพุธกลางวันพุธกลางคืนเนี่ยก็สวดวันพุธรวมกันไปนะครับ สิบเจ็ดกับสิบสองนะครับวันเสาร์ก็สวดสิบจบพฤหัสก็สวดสิบเก้าจบก็คืออิติปิโสเนี่ยสวดไป แล้วหนึ่งทั้งหมดทั้งสัปดาห์เนี่ยมันจะครบหนึ่งร้อยแปดพอดี อันนี้ก็เป็นทริคแต่บางคนที่แหมเรียกว่า มีเวลาแล้วก็มีสมาธิมากเนี่ยนะ ก็วันละหนึ่งร้อยแปดอันนี้ก็เป็นการดีนะครับนะสวดไปสวดมาเนี่ยถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตนะครับท่านที่ติดขัดปัญหาอะไรเนี่ยลองทำดูนะจะเป็นทางออกที่ดีเลยทีเดียวอ่ะ มา ชาวลัคนาราศีพฤษภดวงดีครับไม่มีปัญหา นะ ดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับลัคนาแล้วสวยงามตามท้องเรื่องมีความมั่นคงแล้วดาวมฤตยูเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวตนของท่าน พฤษภต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนนะ ถ้าไม่เปลี่ยน ชีวิตจะเปลี่ยนเรา เราเป็นเจ้าชีวิตฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงยังไง เราก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดี อะไรที่ดีบ้างเราก็มุ่งไปสู่ตรงนั้นหนึ่งรักษาสุขภาพ สองรักษาจิตใจ นะเสียสละทำคุณงามความดีให้แก่ผู้อื่น ตรงจุดเนี้ย มันดีแน่นอน คือดวงต้องเปลี่ยน ดาวมฤตยูเนี่ยคือตัวเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนเรา เข้าใจไหมแล้วถ้าเกิดมันเปลี่ยนเรา มันอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ เราคอนโทรลไม่ได้ไม่คาดคิด แต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้า ดาวมฤตยูมาเนี่ยสิงอยู่ในนี้เจ็ดปี นะครับการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่ฉับพลันทันใด นะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนจนกระทั่งเจ็ดปีถัดไปท่านจะรู้สึกว่าชีวิตท่านเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมากชัดเจน ฉะนั้นรู้ตรงนี้ นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ control ตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนไปในทางที่ดี อะไรที่ เขาเรียกว่าสิ่งที่ทำมาอาจจะเคยผิดพลาดอาจจะเคยเสียหาย ลดละเลิก แล้วมุ่งหน้าทำแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น นี่ไม่ได้มาสอนธรรมะนะแต่ว่าหมายถึงว่าเนี่ยทิศทางแบบนี้มันจะเป็นทิศทางที่การเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่าน จะเป็นไปในทางที่ดี บางคนบอกโอ้โหมฤตยูทับลักษณ์ตายแน่ๆตายแน่ๆแต่ละสำนักทายกันออกมาเปลี่ยนแปลงแย่บางทีก็เดี๋ยวแย่เดี๋ยวดี มันจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวท่านแหละ แต่ให้รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเราก็คอนโทรลควบคุมจัดการซะ แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัว ดาวพุธดาวอังคารสลับเรือนเกษตรกันอย่างเงี้ยสวยงาม นะครับเดี๋ยวเดือนถัดไปพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยดาวอังคารจะโคจรเข้าตำแหน่งไปดีเรื่อยๆดาวพุธเองก็จะเข้าดาวพุธนี่สำคัญเพราะเป็นดาวการเงินของท่าน งั้นเมษาถือว่ายังโอเคไม่ติดขัดอะไรเพราะว่าดาวดาวพุธกับดาวอังคารเขาแลกเรือนเกษตรกัน แสดงว่าการเงินก็ไม่ได้แย่มีความมั่นคง แต่สิ่งที่ดีก็คือตัวตนของท่าน เพราะดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับลัคนาตั้งแต่แปดเมษาเนี่ยชัดเจน งั้นหลังสงกรานต์ไปโอเคครับไอ้ดาวพฤหัสตกวินาศนี่ก็ไม่ต้องตกใจ มีผู้ใหญ่มาหนุนหลัง หรืออาจจะได้รับทรัพย์รับมรดกสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่ในช่วงต้นเดือนพฤษภาเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะการเดินทางหรืออะไรก็ตามเพราะว่า จะเกิด เขาเรียกว่าคลาด นะจะเกิดคลาดใน ดวงชะตาแต่ว่าไม่ผ่านก็เรียกว่าเฉียดอะนะฉะนั้นมันจะเกิดเรื่องราวต่างๆที่เขาเรียกว่าต้องระมัดระวังสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยนะเพราะอะไรเดี๋ยวพระจันทร์เนี่ยจะโคพฤษภาเนี่ยอันนี้คือวันที่สามสิบเมษาเดี๋ยวพฤษภาเนี่ยพระจันทร์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลเล็งกับพระอาทิตย์นะ เนี่ยมันเกิดพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหมแต่มีราหูอยู่ตรงเนี้ย มันจะเกิดเขาเรียกว่าจันทรุปราคาเกิดขึ้น นะ แต่มันมันเกิดในภพอริภพวินาศก็ เบาไปได้เขาเรียกว่ามันเฉียดไปนะลักษณะแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความไม่ประมาทนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ ดูแลตัวเองให้ดีนะคิดอ่านทำอะไรเดินทางหรืออะไรเดี๋ยวดวงเดือนพฤษภาเดี๋ยวผมจะมาเน้นให้แบบเกิดรายละเอียดขึ้นในจุดนี้ งั้นปีนี้ทั้งปีอย่าตกอกตกใจครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะพฤหัสวินาศอย่าไปตกใจไม่เป็นไร นะ ดีไม่ดีจะได้รับมรดกและมีได้รับการเปลี่ยนแปลง นะและชีวิตของท่านเนี่ยอย่างที่บอก เด่นที่สุดคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้น เปลี่ยนตัวเอง control ให้ได้ อยากจะเป็นอะไรมุ่งไปหาตรงจุดนั้น แล้วท่านจะได้รับความสำเร็จในชีวิต แบบที่ต้องการครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ คลิปนี้ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็น อ่ะฝากเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ไทย ก็สุดท้ายนี้ขออำนวยชัยอำนวยพรให้ทุกท่านนะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเดือนพฤษภาเราอาจจะมาเจอกันในรูปแบบใหม่ๆนะจะได้เรียกว่ามีมีกำลังกำลังกายกำลังใจที่ได้ได้เจอกันนะขอให้ พบความสำเร็จทุกท่านครับ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สวัสดีครับ